ข้อ สิบ รายละเอียดแสดงการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ขอขึ้นทะเบียน คือการระบุรายละเอียดของสินค้าบนฉลากหรือบรรจุภัณฑ์ในฉลากต้องมีชื่อสินค้า จี ไอ เป็นสำคัญ ชื่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ควรระบุเป็นทั้งภาษาไทย คำแปลภาษาอังกฤษให้ถูกหลักไวยากรณ์ รวมถึงคำอ่านแบบคาราโอเกะด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผ้าครามธรรมชาติสกลนคร สกลนคร Natural Indigo Dyed Fabric ผ้าครามธรรมชาติสกลนคร มะขามเทศเพชรโนนไทย เพชรโนนไทย Manila Tamarind มะขามเทศเพชรโนนไทย ที่สำคัญชื่อภาษาอังกฤษของสินค้าจะต้องไม่ใช่ชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์นะครับ กรณีสินค้ามีวันผลิตและวันหมดอายุ อย่าลืมระบุวัน เดือน ปี ไว้ในฉลากด้วยนะครับ และหากมีข้อกำหนดที่ต้องดำเนินการให้ระบุข้อกำหนดนั้นพร้อมเหตุผล เช่น ช่วงเวลาการบ่มผลไม้ ระยะเวลากี่วันถึงรับประทานได้ เป็นต้น ถ้าเตรียมพร้อมแล้วให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องเพิ่มเติมดังแนบครับ และแนบเป็นภาพฉลากสินค้าแยกมาได้เลยนะครับ เพราะในแบบฟอร์มสชสิบสองที่ให้ใส่เนื้อหาเพิ่มเติมไม่สามารถแนบรูปภาพใส่มาได้ครับ ซึ่งรายละเอียดที่แสดงในฉลากสินค้า ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา รายละเอียดต่างๆที่กำหนดไว้ เพื่อเป็นการตรวจสอบควบคุมคุณภาพของสินค้า จะต้องสามารถดำเนินการได้จริงตามที่ระบุไว้ด้วยนะครับ และหากมีข้อมูลมากเกินกว่าช่องที่กำหนด สามารถทำเครื่องหมายถูกในช่องเพิ่มเติมครับ บริเวณด้านล่างขวามือในช่องของหัวข้อนั้น และใช้ใบต่อที่เรียกว่าสชสิบสอง แนบหลังสชศูนย์หนึ่ง ได้เลยครับ การแนบเอกสารง่ายนิดเดียว แค่พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมในแบบสชสิบสอง ครับ